แกอยากได้ข้อมูลอะไร ถามมา
แม่น้อยอ่ะอยู่ตรงไหนของกรุงเทพล่ะครับ
อูวะถามฉัน แล้วจะให้ฉันไปถามหมาที่ไหนวะฮะ
อ้าว
ฉันไม่รู้
อ้าวอีกหนหนึ่ง double เลยคือแม่ใหญ่ไม่รู้แล้วจะให้พวกผมไปฆ่าแม่น้อยที่ไหนล่ะครับแม่ใหญ่
ก็ที่กรุงเทพยังไงล่ะ
อุ้ย
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
คือรู้ครับแม่ใหญ่ครับแต่ว่าแม่ใหญ่ครับคือขอถามอีกนิดเถอะชีวิตนี้แม่ใหญ่เคยขึ้นไปกรุงเทพมั่งไหมครับ
ไม่เคย
ก็ถึงว่าไงแม่ใหญ่ไม่เคยขึ้นไปเหยียบกรุงเทพมหานครมาก่อนเลยแล้วแม่ใหญ่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าคำว่ากรุงเทพมหานครนั้นนะมันกว้างใหญ่ไพศาลมโหฬารเพียงไหนนี่เฉพาะฝั่งกรุงเทพมหานครนะครับยังไม่รวมฝั่งธนบุรีอีกนะครับถ้ารวมสองฝั่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไปด้วยการผสมผสานกันแล้วโอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลเหลือขนาดนับเลยนะครับแม่ใหญ่ครับ